โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เกม Silverchains นะฮะ หรือว่าโซ่เงินใน part ที่ 2 แล้วนั่นเองโอเคฮะจากความเดิมตอนที่แล้วเราเพิ่ง ประกอบรูปเสร็จไปฮะ เห็นแม่เราแล้วก็ทิมมี่แล้วก็เอลลี่แล้วก็เหมือนจะเป็น สาวใช้หรือเป็นคนดูแลที่คุณหมอมอร์แกนส่งมา มาฮะ ไปต่อเลย เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ อ๋ออันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอุ้ยเฉยเลย อุ้ยอุ้ย ทำไมมัน อ๋อ ห้องเดิม ห้องเดิม โอเค ห้องนี้มาแล้วดิ มันไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เข้าไม่ได้แล้วห้องนี้ ไม่ได้เหมือนกัน อ๋อ เออว่ะ ลืมไปโอ้ย เราก็มีไอ้นี่นี่ว่ะ โคมไฟ ไม่ได้ ทางขวาแล้วทีเนี้ย มาแล้วอ่ะ กลับห้องเดิมเหรอ กลับห้องเดิมมันจะมีอะไรอ่ะ ไปไม่ได้ ต้องเอากุญแจในห้องนั่งเล่นมาไข เนี่ยเรายังไม่ได้กุญแจ แจอยู่ในห้องนั่งเล่น ไปไงต่อวะ ทางนู้นไปแล้ว ทางนี้ไปแล้ว กลับมาอันนี้ห้องที่เราอยู่ตอนแรกว้าตูนะห้องนี้เข้าไม่ได้ ห้องนี้ไหนวะ ห้องนี้ตันว่ะ ก็แสดงว่าต้อง ทางนี้กันเดี๋ยวห้องนี้เราไปดู กำแพงตันเลยไปไหนวะ
A few moments later.
เฮ้ย หลังจากคิดอยู่นานฮะว่าเราควรจะไปไหนแล้ววนมาหลายรอบในที่สุดผมก็นึกออก ว่าเรามีไอเศษโคมไฟนี้ ว้าวห้องลับ The Lamp Secret Rotate คู่อะไรวะ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวนะเขาบอกว่า ความลับของโคมไฟหมุนหลอดไฟ5ครั้ง ตามเข็มนาฬิกา3ครั้งทวนเข็มและ6ครั้งตามเข็มนาฬิกาอ๋อ536 536ขวาซ้ายขวา536อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เนี่ยเสียงอยู่เงี้ย เฮ้ย เสียงมันอยู่ตรงเนี้ยข้างๆกันเลย เนี่ยเสียงมาจากกำแพงเลย เฮ้ยอ้าวตกใจนึกว่าตัน เสียงอะไรวะ อันนี้ห้องนี้อ๋อ เออใช่ห้องลับ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ มาเป็นมัมมี่รีเทิร์นเลย อย่างกับปุผาราตรีเลยอะ ใช่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับย่า โอ้โห อ๋อเมื่อกี้เราอยู่ห้องนี้เราก็เลยได้ยินเสียงตรงนี้ใช่ไหม โอ้ ขนลุกอ๋อแล้วเราก็ต้อง ไอเทียนนั่นแหละ536 536ขวาซ้ายขวา536ขวาซ้ายขวา536ขวาซ้ายขวา536มา <coughs> อันนี้แน่นอน หมุนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหม1 2 3 4 5แล้วก็ทวน1 2 3แล้วก็1 2 3 4 5 6 6 6เอาไม่ได้ไปเอาใหม่ใหม่2 3 4 5 1 2 3อ่ะเกินละเอาใหม่ไหมวาย เข็มนาฬิกาก็ต้องตั้งตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ1 2 3 4 5แล้วทวน1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 6ไม่ได้งั้นลองย้อนกลับไป1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 6ไม่ได้ ทำไงวะ ลองย่อดิ มัน อ๋อนับจากล่างสุดใช่ไหมโอเคฮะ1 2 3 4 5ย้ำไป1 2 3 1 2 3 4 5 6ออกแล้วโอเค to end floor โอเคได้กุญแจแล้วครับผมห้องที่2ได้ไหมมีอะไรผิดปกติไหม หรือว่าไขห้องนี้ปะ ไม่ใช่ to end floor เหรอมีห้องไหนล็อกวะ กุญแจทางเดินที่ห้อง2ทางเดินห้อง2ตรงนู้นหรือเปล่าโถงทางเดินชั้น2เหรอ หรือว่าเป็นอันนี้ เฮ้ยเอาว่ะและใช่ครับคุณผู้ชมฮะ นี่และเปิดรอเราไว้เลยด้วย เฮ้ย ไข่เคลี้ยงจำหน้าแม่งเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย แง้มรอเฮ้ยอะไรอะ เช็คเก็บมาปั๊บ R ผู กด R R ทำไม และอ๋อเอ้ย อะไรอะมันบอกให้เดินมาตรงนี้ ไป ค้นหาค้นหาค้นหาอะไรเอ้ยประตูลับวะ ฮัลโหล มาเป็นแอนนาเบลเลยฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วไฟขึ้นว่ะเอาว่ะเรื่อง ปีเตอร์อาร์ส
Who are you? Let me out of here.
คุณเป็นใคร ได้เบีย โห มีให้อ่านอีกรอบไหมไม่มีวะI'm father ฉันพ่อ I can help you ต้องการให้คุณช่วยI don't remember that I have father แกไม่ใช่พ่อของฉันฉันจำไม่ได้มีพ่อเหรอ เดี๋ยวปีเตอร์มึง <laughs> จำไม่ได้มีพ่อ ต่อ You are here because of you have to move spell เพื่อคุณหนีอะไรสักอย่าง12 ปีต่อมา we save you at cost of เอาไว้ไม่ทันนะ ต้องมาติดอยู่ที่นี่เหรอ only free
Where are you?
คุณเป็นอะไรอะ Where are you คุณเป็นใครอะ My soul วิญญาณ ติดอยู่กับตุ๊กตาตัวนี้ Find all this
How can I find them?
ให้ฉันช่วยอะไรบ้าง เหรอ ใช่ไหม The map แผนที่ Ouija board Spirit contact me to อ้าว เดี๋ยว นี่ไง Ouija board เขาบอกว่า กระดาวิญญาณติดต่อฉันผ่านกระดานอุยจา และอ้างว่าเป็นพ่อของฉัน ฉันไม่เข้าใจ ฉันจำพ่อและครอบครัวไม่ได้เลย ฉันอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ หรือพวกเขาช่วยชีวิตฉันจากคำสาป ฉันเชื่อใจพวกเขาได้ไหม ฉันไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว ฉันคิดว่าฉันต้องช่วยพวกเขา ก็คือน่าจะ ก็คง วิญญาณของพ่อเราก็คงน่าจะติดอยู่กับตุ๊กตาดวงนี้ รวมถึงทิมมี่ เอลลี่ แล้วก็ แม่เราด้วย เฮ้ย แต่คนที่หลอกเรามันก็แม่เราอะ ให้ไปดูแผนที่ The first page of the อะไรอะ The map has อ้าว ตุ๊กตาชิ้นแรกเหรอ แผนที่เปลี่ยนไป ฉันคิดว่าฉันจำเป็นต้องใช้แว่นเพื่อดูจุดเริ่มต้นของชิ้นส่วนตุ๊กตา อ๋อ ดูชิ้นส่วนทำไมวะ กด R ปุ๊บ นี่ไง นี่ อ๋อ นี่เหรอ ต้องตามหาชิ้นส่วนกี่ชิ้นวะ น่าจะ2ชิ้นมั้ง มีแค่2วะ หมดละ แล้วเวลาไปเอาอ่ะ เดี๋ยวนะ เราเพิ่งออกมาจากนี้ใช่ไหม มันอยู่ชั้นล่าง อันไหนใกล้ โอ้โห นู้นอย่างไกลเลย นี่ก่อนแล้วกัน ใกล้กว่า โอเคฮะ ไป ตามหาชิ้นส่วนตุ๊กตา เฮ้ย เนี่ยปีเตอร์จริงๆ ออกไปเลยก็ได้นะ เนี่ย มีอะไรไหม เฮ้ย โอ้โห มีเสียงยันกระทั่ง แล้วไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่อยู่ข้างหน้าเลย โอเค เดี๋ยวลองเปิดประตูนี้ดิ เปิดไม่ได้ด้วยฮะคุณผู้ชมฮะ เนี่ย เสียงกิ๊กกักแก๊กเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตู้ปะเผื่อ โอเค รอดเลย อย่างนี้รอดเลย แต่เหนือสิ่งใดปิดก่อน เอ้า งัวซ้ำ เอาเมื่อกี้มองมามันนึง อ๋อนี่ห้องนี้ เฮ้ย โอ้โห เฮีย เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหใจหายวีบเลยฮะ เกินไปเกินไป หลอกเสร็จแล้วยังมาทิ้งโน้ตไว้ซะยาวเลย ผมนี่ใจหายเวฟเลยฮะ <coughs> มา วันที่ 9 กันยายน ปี 1900 กลางวันเปลี่ยนไปเป็นกลางคืนเพราะยาตัวใหม่ของฉันฉันนอนตลอดเวลาและเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นที่ฉันมีพลังพอที่จะลุกจากเตียงเมื่อคืนนี้ฉันได้ยินเสียงบันไดไม้และเสียงหัวเราะคิกคักเสียงหัวเราะจากบ้านหลังนี้ไปนานแล้ว อะไรนะเสียงหัวเราะ จากบ้านหลังนี้ ไปนานแล้วเหรอ ฉันสงสัยว่าเป็นพวกเด็กๆที่เล่นตลกและไปตรวจดูพวกเขาหรือเปล่าแต่ ฉันเลยไปตรวจดูพวกเขาแต่พวกเขากำลังนอนหลับสบายอยู่บนเตียงของพวกเขาที่ทางเดินชั้นสอง ฉันได้พบกับพี่เลี้ยง ทำซินใช่ไหมเขาชื่ออะไรวะ น่าจะทำซินนะทำหรือทำซินก็ไม่รู้อะผมเรียกทำซินแล้วกัน ฉันได้พบกับทำซิน พบ ทำซินเธอมองมาที่ฉันราวกับว่าเธอเห็นผีและลากฉันเข้าไปในห้องถัดไปจากนั้นเธอก็ให้ยาและบอกว่าฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากห้อง ฉัน เคลื่องยาบ้าๆพวกนั้นออกจากมือเธอด้วยความโกรธทำไมฉันต้องอยู่ห้องนั้นทั้งวัน ฉันไม่เห็นลูกๆของฉันเลยเหรอ ฉันใช้เวลากับพวกเขาน้อยมากพวกเขาต้องการแม่ไม่ใช่พี่เลี้ยงทำซินเธอมาทำอะไรช้าจังเธอเริ่มเป็นห่วงฉัน Worry me be อ๋อเธอเริ่มเป็นห่วง ก็คือได้ยินเสียงหลอนก็เลยโอ๊ยกดผิด ก็ เลยเดินน้อง
This woman must be my mother, but I don't remember anything from my childhood.
This woman must be mother ไม่ของฉันแต่อายเนี่ยมันไม่มีให้อ่านเนี่ย วันนี้ผมต้องใช้ได้เวลาทำความเข้าใจนานหน่อยอ๋อเนี่ยเหรอคุณพ่อ ฮะ เฮ้ย ขยับได้วะ เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยต้องมีปริศนาอะไรให้เราอีกแน่ๆ ปริศนาพามไม่ใช่ มีอะไรให้ไหมเนี่ย อะไรวะหมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ เข้ามาหลอกเนี่ยนะ นี่ไงหลอกเสร็จแล้วก็ให้เดินกลับไป อะโธ่ วิ่งไปนู่นอ่ะ หลอกกูได้สนุกใหญ่เลย ฮันนะฮันนะฮันนะฮันนั่นแน่ มันแปลกๆนะทำไม ไฟแม่งมาส่อง แค่ตรงนี้ เอาให้มาแต่ไปไหนไม่ได้ แล้วให้มาเพื่อ นี่ไง แล้วก็ไงต่อ เอ้าก็เข้ามาในห้องนี้แล้วอะ เนี่ย ก็ให้มาห้องนี้นี่หว่า ทำไมวะมันมีอะไรวะ ทำไมอะ ทำไมวะมัน ก็มาแล้วอะ ก็มาแล้ว ก็มาแล้วอะ ทำไมอะมันมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ย มันก็ชี้ให้ไปข้างหน้า ไม่ผ่านเหมือนกันหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรวะหรือมันต้องมีชิ้นหนึ่งวะก็เหมือนขาดไปชิ้นหนึ่งโอเคฝั่งนู้นไม่มีอะไรฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นก็ขึ้นบนแล้วทีนี้ ไปทางไหนวะนี่ชิ้นส่วน เฮ้ย นะ นี่แล้วเข้าได้วะมีอะไรไหม ไม่ไว้ใจเกมนี้เท่าไหร่เลยมาฝั่งนี้ เฮ้ย มันวะ ขวาซ้ายซ้ายดีขวาดิรออะไรอ่ะ ใช่เหรอ ไม่มีห้องนะ อ๋อนี่ห้องตรงนี้ ที่เราขึ้นมาแล้วติด ไม่ได้วะ
A few moments later.
เฮ้ย โอ้โห เดินหาตั้งนาน เหลือแต่ห้องนี้ยังไม่ได้เข้า นี่ไง ชัดเลย ชิ้นส่วนชิ้นที่3เฮ้ย เสียงมาเลยฮะ เสียงนำมาเลย อย่าเสียงดัง เดี๋ยวคุณแม่ได้ยิน คุณแม่อยู่ใกล้มาก ไม่ใช่ใกล้ธรรมดา ใกล้มากๆ กี้กะจะมาท้าทายอำนาจมืดซะหน่อย ห้องนี้ยังล็อกอยู่ รหัสอะไรวะ มันได้บอกเราตอนไหนวะ หรือว่า อ๋อ นี่ไง เพื่อหา นี่ไง เดี๋ยวนะ ลูกเสือ ลูกเสือซ้ายขาไก่ แล้วก็ลง หอ ลูกเสือ ลูกเสือขึ้น ลูกเสือเฉียงซ้าย ลูกเสือเฉียงขวา แล้วก็ลง โอเค ไปฮะ ลูกเสือขึ้น ลูกเสือเฉียงซ้าย ลูกเสือเฉียงขวา แล้วก็ลูกเสือหันหัวลง โอเค พร้อมพร้อมพร้อม let's go let's go ก็งมตั้งนาน ลูกเสือเฉียงซ้าย ลูกเสือ ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกเสือขึ้น ลูกเสือเฉียงซ้าย ลูกเสือเฉียงขวา ลูกเสือหันลง เฮ้ย มาแล้วฮะ ขา โอ้ย แล้วปลดล็อก achievement ครับ Inquisitive ใช่ป่ะ เดี๋ยวตามองนี่อยู่ ไม่ได้หันไปมองหมด โอเค มันมีตู้ตรงไหนวะเดี๋ยวนึกก่อน นึกก่อน มันมีตู้ในห้องขวา มีตู้ตรงนี้ โอเค โอเค เฮ้ย ทิมมี่ โอ้โห ดู เห็นแบบพิ้งเห็นนะ จัมสัก มาเป็น jumper เลยนี่ ฟึบฟับ ฟึบฟับ หายไปแล้วว่ะ เฮ้ย มาอีกแล้ว วิ่งใส่เดี๋ยวมา เอามาเดี๋ยวครับ ทำไมอะทิมมี่ เฮ้ย หาตู้ก่อน หาตู้ ตู้ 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 เฮ้ย ไม่มีตู้อะ มีอะไรหรือเปล่า ทิมมี่ต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่า ไม่มี มีโน้ตเนิร์ดอะไรไหม ที่ทิมมี่จะบอก ตู้อยู่นู่น ตู้อยู่นู่น โอเค โอเค จะดึงจะดึง จะดึงจะดึงจะดึงโอเคตอนนี้ได้ขามาละ ดูสิ เฮ้ยอะไรเอ่ย มันคือ อะไรวะเนี่ย เหมือนตาเลยว่ะ ใช่ไหมใช่ตาไหม ตาผิดแล้วก็อะไรวะเนี่ย เหมือน กรามอะไรสักอย่าง แล้วก็มาให้พ่อเหรอ ใช่พ่อเหมือนไม่ใช่พ่อเลย ได้ขามายัง ก็ยังไม่ได้วะ อ๋อนี่ two parts r r r left สองชิ้นอยู่ซ้าย ไม่ได้ นี่ขามาแล้วอ๋อได้เสร็จแล้วมาคุยโอเคโอเค อีกชิ้นหนึ่งก็อยู่นู่นครับคุณผู้ชม โอเคฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราขอตัด part ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม ก็ตามเนื้อเรื่องก็คือตุ๊กตาตัวเนี้ยเหมือนเป็นพ่อของเราวิญญาณถูกผูกติดอยู่ในตุ๊กตา ไม่สามารถไปไหนได้เป็นเวลาประมาณ12 ปีจากเนื้อเรื่องที่ ตุ๊กตาตัวนี้บอกเล่าให้เราฟังแต่ผมว่ามันไม่ใช่พ่อเราวะดูมันหันตามองตามด้วยเห็นไหม ดูดิ ไม่ใช่อ่ะผมไม่ใช่พ่อเราแน่นอน ได้ผมเดานะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปจากทาง Thaipradidstudioz นั่นเองเดี๋ยวนี้ผมมีสอนทำไอ้นี่ด้วยนะ Sony Vegas นะ ก็จะพยายามสอน สลับกับคลิปเล่นเกมไป วันเว้นวัน โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ